Zombie Apocalypse.
ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากสำหรับเกมนี้นะผม ตั้งแต่ผมเปิดเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืน ผมก็ได้พบกับลีกที่มันเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> เรียกว่าอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้นเออสำหรับเจ้า plesiosuchus นะผมนะผมก็นึกว่ามันจะมาปลายสัปดาห์ทุกคน เมื่อคืนนี้ก็เลยแบบว่าอ่าก็มันดึกมากแล้วนะผมประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนที่ผมเปิดเข้าไปนะผมสำหรับลีกนี้ก็แน่นอนเลยนะผม <laughs> จะหมดเวลาในอีกอ่าหนึ่งวันกับอีกสิบเอ็ดชั่วโมงนะผมซึ่งผมก็ได้ตีระเบิดศึกไปแล้วนะเมื่อคืนนี้นะผมดังนั้น ก็เลยคลิปนี้ก็เลยคงจะเป็นคลิปเปิดของผมนะผมเป็นคลิปแรกนะก็ <laughs> ไม่ได้เริ่มตั้งแต่ทีแรกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมว่ามันน่าจะมาเอ่อต่อจากอ่ารีก่อนนะผม ซึ่งตีแย่งชิงเจ้าอ่านุกน้อยกันไปนะผม <laughs> นิกโตซอรัสนะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว จี เอ็ม ทำไมแกล้งอย่างนี้นะอ่ะปลายสัปดาห์นี้ก็แน่นอนเลยนะผมเห็นน้อง เอฟ ซี คอมเมนต์กันไว้ว่าเป็นคอยาวเข้ามานะผมผมก็เห็นแล้วนะเป็นอ่าโซโนรานะผม <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้สิก็เป็นคอยาวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ตัวใหญ่แล้วก็โอ้โหสูงส่งแล้วกัน <laughs> เรียกว่าคออยู่ไกลแล้วก็มีการแบบว่าไอ้นี่กันอีกแล้วอ่ะเรียกว่ายังไงอ่ะต้องเรียกว่าอ่ามีกฎมีกฎกติกานะผมคือใช้ตัวพืชเท่านั้นในการต่อสู้นะผมเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะผมต้องหนึ่งขึ้นน่ะยังไงมึงฟักมามันต้องหนึ่งเพิ่มอยู่แล้วว่าเฮ้ยเลเวลหนึ่งบวก มากกว่าหนึ่งขึ้นไปอ่าเลเวลหนึ่งอาจจะไม่ได้นะผมโอเคแล้วก็เอ่อออแกนนะผม hybrid card อะไรก็ได้นะผมแต่ว่าต้องเป็นกินอ่าพืชเท่านั้นนะผมตอนนี้กิจกรรมก็มากมายเลยนะสำหรับ Jurassic World The Game นะผมก็มีแพ็คอ่าเยอะแยะเลยจริงๆ <laughs> ซึ่งพี่ป๊อปไม่มีเวลาเลยนะ Clash of Titan คิดดูดิเหลืออีกสิบเก้าวันเนี่ยเพิ่งได้สามแต้มนะผมบ้าบอจะจัดเลยทีเดียวอ่ะมาตีลีกกันหน่อยดีกว่า สำหรับช่วงเวลานี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สามสิบห้านะผมมีแต้มอยู่เจ็ดร้อยหกสิบหก Red Dominator วู้ฮู้ <laughs> จะเรียกว่าจะไม่ให้เหมือนลีกอ่าที่แล้วนะผมเพราะว่าลีกที่แล้วนี่เหนื่อยจัดๆเลย <laughs> ไปวิ่งไล่พวกน้องๆอ่ะบ้าที่สุดเลยจริงๆนะผมมาระเบิดศึกกันหน่อยดีฝ่านะผมเพราะสัตว์น้ำของเราก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะผม <laughs> ไม่ได้ยากเท่าไหร่เอาแด้มาเลยมาดวลกันเออเราจะเอาตัวนี้ไปยับก่อนก็แล้วกันนะลองยับยับอืม ถ้าลองยับยับเนี่ยโหสู้ได้ดิเชื่อดิโถพลังแรงอย่างเรามันต้อง ได้อยู่แล้วทุกคนตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งผมว่าแผนนี้ ไม่ work ไม่ work ต้องเอาแผนนี้เน่เน่โอเคไปลุยกันดีฝ่ายนี่ผมจริงๆแล้วพวกตระกูลอา plesiosaur เนี่ยมันจริงๆมันจะต้องคอยาวอะ <laughs> เออในความคิดของผมใช่ไหมแต่อันนี้มันอา plesiosuchus ใช่ไหมอ่าก็คือว่ามันเป็นบัวจระเข้ จริงมันไม่ได้บวกกับจระเข้อ่ามันก็เป็นตัว starter ของมันนั่นแหละเออมีเมกาชีรอนด้วยเหรอป้องกันหนึ่งไว้ก่อนก็ได้กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวนะอันตรายมากมาเลย มีเลเวลยี่สิบสามเลยทีเดียวแข็งแกร่งมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านยากชิบหายเลย <laughs> ช่างมันไปก่อนเอ้ย ทำได้แค่นี้ละสมิงขาวเจ้าสิงโตเฮ้ยมันเก็บ stack ไว้หมดเลยอ่ะมันมีเก้าร้อยมันไม่กลัวผมโจมตีคืนเลยอ่ะ บ้าที่สุดเลยจริงๆเอาไม่โจมตีเสร็จเราอะเด้สมิงขาวสิทธิ์เสือน้อย <laughs> เปลี่ยนตัวดิครับจะอยู่ได้ไงอ่ะเอาเด้อเอาออกมาแล้วก็เก็บ stack ให้หมดนะผมผมเห็นทางแห่งชัยชนะอันหอมหวานและขาวสะอาดแล้วนะผม <laughs> เสร็จตูอย่างแน่นอนพวกมึงมาตัวสุดท้ายมีแค่พันสามกับสามร้อยเองนะผมไม่เยอะเท่าไหร่มา <laughs> กาใส่ไหมล่ะมีสี่อ่ะโจมตีสี่เรียกว่าติดอยู่ในกับดักของเราแล้วเออผมตาย แต่ก็เท่านั้นแหละโถ่เอ้ย <laughs> เป็นการวางแผนไม่อย่างเดอ่าเรียกว่าไม่อยากรังแกเลยจริงๆหนึ่งสองเท่านั้นแล้วไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น เสร็จโกงานแน่ฟาดหางใส่มันนี่นะ มาออกมาเจ้าเมกาชีรอน แข็งแกร่งแค่ไหนก็มาวัดกัน ระหว่างปลาที่มีโล่เกาะกับปลากระโฮอย่างเราไม่กล้าโจมตีปลากระโฮ มันได้อย่างเงี้ยเนี่ยเออโจมตีหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมยัดเข้าไปเลย ให้มันรู้ถึงความแกร่งอ้าวมึงก็ตายดิอย่างเงี้ยโอ้โหงับก็ให้บอกแล้วว่าสู้ปลากระโฮไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะ มันยอมแพ้เพราะว่ามันเป็นไงอะ มันคิดว่าจะไม่ชนะแล้วหรือเปล่าก็มีสิทธิ์นะผม <laughs> เพราะความแข็งแกร่งเรามันมีเยอะแล้วกันมา โจมตีแปดตายดิครับจะอยู่ได้ไง <laughs> โอเคคำรามมาแล้วนะผม ไฮยีน่าแห่งท้องทะเลตั้งเองนะอันเนี้ย <laughs> เออซ้ำแต่ว่าเฮ้ยมันใช่เหรอพี่ต้องใช่ดิตั้งเอง <laughs> โอเคอุ้ยผมนึกว่าผมชนะแล้วเนี่ยยังเหลือตัวสุดท้ายอยู่นะผมลืมไปลืมไปแม่ เราก็หลงละเลงดีใจดีอกดีใจเดี๋ยวมันก็แพ้อีก <laughs> โอเคบินขึ้นไปนะผมผมก็มีเหมือนกันตัวคล้ายๆกันเนี่ยนี่นะปากเล็กฝ่าแต่เร็วฝ่านะผมโรมิโอแอนจูเรสเนี่ย <laughs> นะแล้วนะผมด้วยโรมิโอจังผม โอ้โหได้สามสิบเอ็ดแต้มน้อยชิบหายเลยทีเดียว <laughs> เออซัมอ่าอันดับยี่สิบเจ็ดแล้วไฟทุกคน อ่ะก็เมื่อคืนนี้ผมก็จบที่อันดับหนึ่งนะมีแต้มอยู่เนี่ยแหละเท่าที่เห็นเนี่ย <laughs> ก็อันดับสองเนี่ยมีแต้มอยู่แค่หกร้อยห้าสิบสี่นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่อนให้หน่อยกันละกัน เห็นแล้วก็แบบว่าไม่ได้ว่ะพี่ป๊อปต้องอ่อนให้นะดูจากอาการและดูจากทรงเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอาตัว อืมอืมคิดหนักเอาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็แล้วกันนะมาลุยกันดีฝ่าเอาดังเกิลไปเล่นมั่งนะครับผมอ่ะก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมคือผมขอดูโฆษณาหน่อยไงโอ้โห <laughs> ตัวแรก damage เป็นพันเลยทีเดียวบ้าที่สุดเลยจริงๆอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมพออ่อนให้ก็เป็นอย่างเงี้ยโถ่เอ้ยเอาจริงเอาจังกันไปได้สองร้อยกับสี่ร้อยนะผมโหดชิบหายเลยฝั่งนู้น <laughs> มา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 ไม่กลัวอยู่แล้วเข็มเข้มาเลยมาเจอกันหน่อยอ่ะตัวนี้ก็ชื่อว่าเข็มเข้นะผมฝั่งนู้นฝั่งนู้น <laughs> กูตั้งชื่อแม่งไงมั่วไปหมดอ่ะเอ้ยโจมตีสองโอ้โหคิดอยู่สามวันสามคืนว่าจะโจมตีเท่าไหร่ดีมึงมีอยู่แค่สอง stack มึงจะคิดทำไมเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> มายังไงก็ล้มฉันไม่ได้อยู่แล้วใส่ก็มาได้แล้วเข็มเข้เอ่อกล้าไหมกล้าไหมโจมตีสองโอ้โหเรียกว่ามาอย่างมาอย่างเพียวเฟี้ยวฟ้าวจริงๆอ่ะป้องกันสามนะผมยังไงก็อยู่แน่ๆเพราะมันไม่เก็บ stack เลยบ้าบอที่สุด <laughs> เป็นผมมีเลือดตั้งสองพันหนึ่งผมเก็บ stack สวยเลยเดียว <laughs> โจมจัดๆไม่รู้มันจะโจมไปไหนโอเคแค่นี้ก็เอเห็นหนทางชนะแล้วนะตอนแรกก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่หรอกแต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าพลาด <laughs> ไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนคนนี้เราต้องเล่นด้วยได้อย่างแน่นอน <laughs> ทำโจมตีหนึ่งหรือสองนี่เราเหงาเลยทีเดียวโจมตีสี่ตายดิครับจะอยู่ได้ไงงานนี้เออลงไปนอนกองเมื่อกี้มันมีสี่แน่นะโอเคโอเคมีสี่มีสี่ <laughs> ยังงงงสงสัยตัวเองอยู่ใช้ตัวนี้แหละจัดการหนึ่งสองสามสี่เรียกว่าแก้แค้นซะหน่อยไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์ตายนี่นะเรียบร้อยแอมโมไนก็ไม่เท่าไหร่นะผมมีสี่ร้อยยี่สิบสามต้องโจมตีแบบจัดๆเลยถึงจะล้มผมได้นะผม <laughs> แล้ว stack มันก็จะหมดไปมันก็จะถูกเราครอบงำจิตใจด้วยความมืดเกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ใช่เกม อาร์ พี จี เอื้อลงไปนอนกองอ่ะก็ฝากอ่า Rockman เอ็กซ์ สี่ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันแล้วกันทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวยังไม่มีเวลาว่างทำ part สองไงเรื่องเรื่องมีแค่นี้แหละ <laughs> ก็เลยดู part แรกกันไปก่อนแล้วกันเอ่อป้องกันหนึ่งก็น่าจะไหวแล้วมั้งความเก่งระดับเราป้องกันหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวมันไม่เสี่ยวไงนะเชื่อเด็ <laughs> เดี๋ยวมันไม่เปรี้ยวเปล่ามะพร้าวมะพร้าวอ่อนก็แล้วกันเลยเนี้ยมา นอนตายไปแล้วว่ะแอมโมไนท์มาเหลือตัวสุดท้ายแล้วเสร็จเรา <laughs> easy <laughs> มาเลย <laughs> มาโจมตีมาไม่โจมสักทีวะแม่งลอยไปก็ลอยมาอยู่ไง <laughs> ฉันก็มีเหมือนกันแล้วก็ตายไปแล้วไงเลเวลสี่สิบแกเลเวลสามสิบแปดจะไม่รอดได้ไงโจมตีสองโอ้โหนี่กลั่นกรองจากจิตใจส่วนลึกแล้วใช่ไหม <laughs> กะว่าสองเนี่ยฉันจะต้องสะเทือนเลือนลั่นหวั่นไหวตายลงไปในท้องสมุทรอย่างแน่นอนมึงดูโล่เกาะกูซะก่อนตีกูแค่นี้เอากูไม่ลงหรอกต้องงาบกูเท่านั้น หกพันเจ็ดเสร็จโจรชนะแล้ว <laughs> เรียกว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับลีกนี้สำหรับผมนะวงเล็บไว้ก่อนนะผม เพราะว่าก็ได้ทำการเล่นแอร์ Monster of the Deep มาเยอะแยะนะผม ก็อสูรร้ายใต้ทะเลลึกนะผมนั่นแพ็คที่มันจะแจกอ่าพวกสัตว์น้ำนะผม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่บ้ามาก <laughs> เรียกว่าตีมันไม่เคยพลาดเลยทีเดียว เอ้ยเปิดได้ไปเลย <laughs> นิดเดียวจริงๆนิดกันนิดเดียวจริงๆอ่ะสงสัยพี่ป๊อปจะเก่งเกินไปต้องอ่อนให้กัน <laughs> นี่กูอ่อนให้จนพวกมึงกูไม่รู้จะอ่อนยังไงแล้วเนี่ย เออเอาเป็นตัว เอาซัมพี่ซัมพี่ซัมพี่อ่าก็น่าจะ ผมว่าแถวแถวนี้มันไม่น่าไหว <laughs> เฮ้ยไหวดิสี่ห้าร้อยก็น่าได้อยู่มั้งอ่าไอ้ฝ่ายนู้นชนะมึงดิไม่ใช่เราไปไล่กดดันมันอย่างเดียวโอเคมาลุยกันดีกว่านะผมอ่าก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมโอ้โหคราวนี้ตัวเต็งเต็งหนึ่งทั้งนั้นเลยชิบหาย <laughs> มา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 ตัวเหมือนกันหมดเลยแต่เลเวลไม่เท่ากันนะผมแต่เลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่อ่าโอ้โหเยอะตรงกลาง ไม่เยอะตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นนะผมเจ็ดร้อยป้องกันไว้ก่อนยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้นะผม <laughs> ถ้าเก็บ stack ได้ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่เราไม่กลัวอยู่แล้วเรามากับไพโลซอรัสเปลี่ยนตัวนะผมเอาตัวที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาโอเค <laughs> แล้วโจมตีเราหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยเก็บ stack ได้แน่ๆขอบใจมากไอ้หนูน้อย <laughs> วิสีลายมันสวยเหมือนกันนะนะเป็นสีม่วงกับสีเหลืองตัดแกนนะผมชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอะ <laughs> อะไรอะริโออะไรอะริโอซีชิโตดอน <laughs> อะไรสักอย่างอ่าเก็บ stack ให้หมดเลย นะเก็บไว้หนึ่งนึกว่าจะไว้ล้มเราที่ไหนได้ไว้ป้องกันนะผมโอเค <laughs> แกจะกล้าล้มฉันหรือไม่ล่ะมีสามเท่านั้น โจมตีสามเข้าทางเราอีกแล้วโอ้โหไม่อยากชนะแต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน <laughs> ฉันชนะกันแล้วใช่ไหมน่าจะใช่นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามยังล้มไม่ได้เลยอะต้องโจมตียันสี่เลยนะผมแล้วก็อุ้ยสี่ร้อยเองป้องกันสบายๆป้องกันหนึ่งสองเหลือไว้หนึ่งไม่เปลี่ยนตัวนะผมโอเค ตายซะอย่าอยู่เลยแน่แน่กัดเข้าให้หมั่นไส้จัดจัด อุ้ยชิบหายแล้วนะเกือบหกร้อยเลยนะ อาจจะโจมตีหกร้อยก็ได้นะไม่เป็นไรมีเลือดแค่พันห้าเอง ต้วมๆก็ตายแล้วนะผมโอเคมาดูซิมันจะกล้าใส่หรือไหมผมว่ามันไม่กล้าว่ะใจมัน ไม่แข็งกร้าวพออ่ะดูสีหน้าของมันก็ดูออกนะผม <laughs> เอ้ยตัวนี้เริ่มมีสี่โจโอ้โจมตีหนึ่งโอเค <laughs> ตกใจเลยทีเดียวแต่ว่ามีแค่สามร้อยเก้าสิบสี่เท่านั้นนะผม อ่าเปลี่ยนตัวสิครับตามแผนของเรา ถ้าเราอยากชนะเราต้องเล่นอย่างนี้นะผมโอเค จะรัดแก ให้ตายตกไปตามกันตรงนี้แหละมีห้านะผมดูสิมันกล้าโจมไหม ผมว่ามันต้องเหลือหนึ่งแน่ๆเลยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง อ่าเอ๋ยโจมตีห้าโอ้โหนอนมา <laughs> เล่นลีกแบบนอนมานี่อุตส่าห์อ่อนให้แล้วนะเนี่ยมา ไฮบงไฮบิดอะไรมีใช้กันมากมายผมแทบไม่มีเลยนะผมสัตว์น้ำโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมเพราะว่าไปคั่งทำไดโนเสาร์อยู่แต่ว่าไอ้สัตว์น้ำก็พอมีไงเรื่องมันมีแค่นี้ป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมแล้วก็เออต้องเหลือไว้สามไหมเนี่ย เยอะเกินไปว่ะมันไม่ต้องเหลือไว้สามแต่ไม่ได้ว่ะไม้ตายมันก็ต้องมาว่ะนะทรงทรงคนเราอ่ะมันต้องมี <laughs> กัดด้วยนี่นะ เรียบร้อย อ่าสองร้อยสามสิบเก้านี่คงไม่โจมตีถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนะผมผมคิดเอาไว้ <laughs> ไม่น่าถึงไม่ได้ถึงแต่จริงๆเราป้องกันแบบ safe ก็ได้แต่ไม่ได้ไงไม้ตายมันต้องมีนะผมเพราะว่าจะได้โชว์ไปเลยว่าเราเหนือไปเยอะไง เอ้ยโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งเอกอย่างเงี้ยโอ้โห อ่าขอบใจมาก <laughs> เป็นคนที่เหมาะทำคอนเทนต์ด้วยไอ้คนนี้ <laughs> ฉันจะเชิดชูนายเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้คอนเทนต์ของฉันดูสนุกขึ้นตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะกินทรายซะจะได้อิ่มแล้วกลับบ้านนอนนี่นะเรียบร้อย <laughs> อิ่มแล้วสินะขอบคุณเซนสละที่ป้อนอาหารให้แก โอ้โหแปดร้อยหกสิบ เฮ้ยตรงนี้มันห่างกันมากเลยนะ <laughs> ทุกคนดูดิแปดร้อยแปดสิบอ่าแปดร้อยหกสิบแปดกับพันกันหนึ่งนะ <laughs> ห่างกันจัดๆเลยทีเดียวแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะสำหรับช่วงเวลานี้นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแบบ สบายๆไม่ได้คิดอะไรซีเรียสอะไรบ้างเพราะว่าอยู่แรงโดแล้วไงอยู่แรงโดแล้ว <laughs> อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับเกม Jurassic World The Game นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็อ่าต้องอ่าขอโทษน้อง เอฟ ซี ทั้งหลายด้วยนะที่พี่ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะผมแต่ว่าว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะไม่ต้องเสียใจไปนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้ว See you again ทุกคนแฟนด่ายังเล่นอยู่ <laughs> Butterfly